สวัสดีคลิปสวัสดีครับเพื่อนๆอ่ากลับมาพบกับผมอีกนะครับนะช่อง Channel THE BIGGEORGE นะครับนะวันนี้ผมก็มารีวิว อ่า ให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชม กันนะครับ แบบสดๆแบบ ช็อตต่อช็อตเลยนะครับนะก็ในการ ทำภารกิจสร้างรายได้จากแอป Thirdcredit นะครับอ่าก็ อันนี้เนี่ยผมก็เข้ามาที่หน้าหลักของแอป Thirdcredit แล้วนะครับนะผมดูตัวเลขนี้นะครับเพื่อนๆตรงระหว่างตรงกลางเนี่ยเนี่ยเลขสองนะครับ คือวันผมขึ้นเป็น silver แล้วนะ นะครับ ตำแหน่งผมตอนนี้อยู่ที่ silver แล้ว นะครับ คือเกิน แปดสิบ แล้วใช่ไหมเพิ่งเมื่อวานนี้เองนะครับ อ่าผมก็ได้ สามารถทำภารกิจ ได้ สี่ ครั้งต่อวันนะครับ อ่าตอนนี้ผมก็ มีแล้วนะครับอยู่ที่ในระบบเงินอยู่ในระบบนี้สามสิบหกเหรียญจุดสามสิบหกเซนต์นะครับ ก็ประมาณนี้กำไรวันนี้เนี่ยเพิ่งทำไปแล้วสองครั้งแล้วนะครับ วันนี้ อ่าก็กำไรอยู่ ศูนย์จุด สิบ เซนต์นะครับ ก็ประมาณนี้อ่า เดี๋ยวผมจะเข้าไปทำภารกิจต่อนะครับ ก็เข้ามาที่ชำระเครดิตนะครับ เข้ามา รอแป๊บหนึ่งครับนี่ครับก็จะมีสอง ช่องให้เข้านะครับ ให้เราชำระเลือกชำระได้นะครับ ทั้งห้าเหรียญช่องสามสิบห้าเหรียญก็ได้นะครับผมจะเข้าสามสิบห้าเหรียญนะ อ่าผมจะเข้าไปได้กำไรอยู่ เท่าไหร่ นี่ครับเข้าไปอีกทีหนึ่งเข้า ครับ ระบบอาจจะ <coughs> ช้าเร็วก็ขึ้นอยู่กับสถานที่ที่เราเราอยู่นะครับ เน็ตเราอาจจะ ช้านิดหน่อยนะครับ อยู่ที่ใน ที่ ไกลเสาอ่ะ ก็มีบ้างนะครับ อ่านี่ไหมครับ อันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ เจ็ดสิบหกสิบนะครับอ่า สิบเจ็ด หกสิบ แต่ผม อีกสองครั้งเนี่ยผมจะเลือกชำระที่ช่อง อ่าสามสิบห้าเอาเอางี้ก็แล้วกันนะครับ เข้าไปละนะครับ กดชำระ อ่าแล้วกดยืนยันครับแล้วกดเข้าไปครับ คือมันมีอยู่สามช้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกนะครับ ว่าชำระเครดิตแบบไหนนะครับชำระแบบเงินกู้นะครับชำระแบบ SME Loans นะครับ แต่ผมนี่นะครับนี่ครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ระหว่าง ความคืบหน้านะครับ ก็ผ่านมาแล้วหนึ่งวันนะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ตัว ขีดสีเขียวๆเนี่ย สีเขียวเข้มเนี่ยก็จะขึ้นมาทีละนิดทีละนิดจนครบกำหนด เจ็ดวันนะครับ พอผมกำหนดเจ็ดวันนะครับ หนึ่งทับเจ็ดแล้วนะตอนนี้นะครับ อ่าช่องนี้ผม เงินต้นทุนยังไม่ถึงนะ ผมก็เลยไม่มีนะครับ ผมชำระตรงนี้กับ SME Loan อยู่นะครับ อ่าก็อยู่ในระหว่างการชำระ บัตรเครดิต อันนี้ผมอยากจะเรียนให้ทราบนะครับว่า ในช่วงขณะที่เรา รอดำเนินการของเขาเนี่ยนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะชำระ อ่า เอ่อไม่ได้นะครับอ่า ขออภัยโทษทีนะครับไม่ไม่ไม่ชำระไม่ได้อีกช่องหนึ่งนะครับ ก็ยังชำระไม่ได้นะครับอ่า เพราะว่าขาดอยู่หรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้ทำไมชำระได้อ๋อ ใช่ครับเพราะว่าเราชำระ อ่าช่องสามสิบห้าเหรียญแล้วเนี่ยคือ เงินในระบบยัง มีไม่พอที่จะชำระที่ห้องห้าเหรียญนะครับนะประมาณนี้ ก็เลยไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเรา ชำระ ที่ช่องห้าเหรียญครั้งแรกอ่ะแล้วครั้งที่สองอ่ะ นะก็น่าจะได้นะครับ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่ที่ผมชำระได้นะครับ มันชำระ ทีเดียวทั้งสองห้องได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับยอดเงินของเราอ่ะอยู่ในที่อยู่ในระบบอ่ะนะครับยอดเงินต้นทุนอ่ะ นะ นะครับนี่ผมก็ <coughs> เพิ่มมาแล้วหนึ่งเหรียญนะเห็นไหมครับ อืมเป็นสามสิบหกอ่ะ เดี๋ยววันนี้หรือน่าจะวันพรุ่งนี้แหละคงจะ เพิ่มขึ้นเป็น อ่าสาม สามสิบเจ็ดอ่ะนะครับประมาณนั้นแหละอืมก็เร็วเช่นกัน ก็จะเป็นสี่สิบอีกภายในอาทิตย์นี้แหละที่จะถึงนี่แหละเป็นสี่สิบเหรียญรวมทั้งหมดก็จะเป็น เอ่อเท่าไหร่ร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าเหรียญนี่แหละนะครับนะก็ประมาณนั้นถ้าผมทำนี่ไปเรื่อยๆทำภารกิจอ่าเนี่ยตรงเนี้ย อ่าการชำระเครดิตเนี่ยไปเรื่อยๆทุกวันใช่ไหมอ่าผมสามารถทำได้ทุกวันใช่ไหมก็ก่อนครบกำหนด SME Loan เนี่ยเจ็ดวันเนาะผมก็คงจะได้อยู่ ประมาณสามเหรียญอ่ะอ่าเพิ่มอีกสามเหรียญอ่ะนะครับก็ทำตรงเนี้ยภารกิจเนี้ยทุกวันอ่ะเนี่ยสองช่องเนี้ยนะครับทุกวันทุกวันอ่ะ จน อ่า ครบ กำหนดที่ SME Loan กำหนดเจ็ดวัน พร้อมกันพอดีนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณ นั่นแหละ ร้อยสี่สิบ เกือบร้อยห้าสิบเหรียญน่ะนะครับนะก็ประมาณนั้น อาจจะร้อยห้าสิบเหรียญด้วยซ้ำไปนะครับ อ่า โอเคครับอืม เดี๋ยวตอนนี้รอการชำระให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับรอสักแป๊บหนึ่ง สักเล็กน้อยนะครับตามที่ผมได้ทราบได้ศึกษามานะครับ เนี่ยก็อย่างเช่นเอา ตัวนี้ก่อนนะครับการชำระเครดิตเนี่ยคือชำระได้ทุกวันนะครับตั้งแต่สามสิบห้า เหรียญนะครับ สามสิบห้าเหรียญจนถึง อ่าหนึ่งร้อยเหรียญนะครับนะก็ประมาณนี้ชำระได้นะครับแต่ถ้ามากกว่าหนึ่ง ห้าร้อยเหรียญก็สามารถที่จะปลดล็อกชำระตรงนี้ได้นะครับอ่าโอเคประมาณนี้นะก็ จะทำภารกิจทุกวันนะครับได้ทุกวันนะครับได้เปอร์เซ็นต์ตามนี้นะครับเห็นไหม รายได้เปอร์เซ็นต์ตามเปอร์เซ็นต์ตามนี้นะครับส่วนการชำระเงินกู้เนี่ยเห็นไหม P พี ทู ที พี ทู พี เนี่ยนะครับเงินกู้ระยะสั้นปลอดภัยมั่นคงผลตอบแทนอ่าผลตอบแทนรายได้สูงนะครับ รายวันเบี้ยรายวันนะครับ ก็ เข้าไปก็เนี่ยจะมีอยู่สองโซนให้เลือกนะครับโซนเอเชียกับโซน ยุโรปนะครับโซนยุโรปก็ จะเป็นเจ็ดวันเห็นไหมครับแตกต่างกันตรงนี้เองนะครับแต่เปอร์เซ็นต์นี่ขึ้นตามเครดิตนะ อ่าขึ้นตามเครดิตของเรานะครับนะผม มาที่ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วเออเปิดแปดอ่า แปดเครดิตนะครับเครดิตอยู่ที่แปดสิบแล้วนะครับเป็นก็จะเป็นนี้ก็ที่แรกมันจะ บวกห้านะบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะตรงเนี้ย ใช้เวลาเจ็ดวันนะครับ อ่าสำหรับ อ่าเนี่ยก็จะระบุตามนี้นะครับ แต่ถ้าโซนเอเชียเนี่ยก็ใช้เวลาแค่ห้าวันนะครับ เห็นไหมครับเปลี่ยนตรงนี้เองนะครับก็ใช้งบประมาณตั้งแต่ห้าร้อยเหรียญขึ้นไปนะครับจนถึง หนึ่งพัน เหรียญนะครับนะครับ อ่าโทษทีครับ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับก็ถือว่าเยอะน่าน่าดูนะครับ อ่าคนต้องต้องทำต่อเนื่องนะครับเหมือนกับเราไปทำงานทุกวันนั่นแหละนะครับนะ อันนี้คงจะ ถ้าหลักหากว่าเราเจ็บป่วยก็ยังทำได้นะใช้ใช้ใช้นิ้วมือนะครับ นะโอเค สำหรับ เอส เอ็ม อี Loan นะครับ เอส เอ็ม อี Loan นี่ก็ นะครับก็ตามนี้นะครับถ้าเติมหนึ่งร้อยเหรียญอยู่ในระบบนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งก็ได้นะครับประมาณนั้น หนึ่งร้อยหนึ่งเหรียญก็ได้นะครับก็ สามารถชำระได้ทุกช่องเลยนะครับ แล้วแต่เรากำหนดนะครับว่าเราจะเอา กำหนดครบรอบกี่วันนะครับรอบเจ็ดวันขึ้นสิบห้า สามสิบ เก้าสิบและหนึ่งร้อยแปดสิบวัน นะครับประมาณนี้ ก็จะได้ กำไรดอกเบี้ยนะครับ กำไร รายวันแบบนี้นะครับเป็นรายวันนะครับกำไรรายวันเห็นไหม เพื่อนๆลองดูนี่เห็นไหมกำไรรายวันนะเนี่ย หนึ่งจุดสองศูนย์ หนึ่งจุดสี่ห้า วันนี้ได้สมมตินะวันนี้ได้สมมติว่าเราเลือกช่องช่องหนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ห้าเนี่ยวันนี้ได้เราได้แค่นี้วันพรุ่งนี้ก็ได้อีก หนึ่งจุดศูนย์ห้า อย่างเงี้ยนะครับนะไม่ใช่ว่า สิบห้าวันเจ็ดวันได้ได้แค่นี้นะครับนะ นะ อธิบายอ่า ผมชี้แจงอธิบายแบบนี้คงจะเข้าใจนะไม่ใช่ว่าจะได้อ่า เจ็ดวันเนี่ย ต่อรอบเนี่ยไม่ใช่ว่าจะได้ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ อ่าวันนะวันละนะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเลือกช่องนี้นะ ถ้าเราเลือกช่องไหนก็ตามนะครับที่ อ่าต้องใช้ เงินลงทุนหนึ่งร้อยเหรียญขึ้นนะครับหนึ่งร้อยเหรียญนะ นะครับเราลงตรงนี้หนึ่งร้อยแปดสิบวัน เราก็ได้กำไร ได้กำไรวันละ หนึ่งจุดสี่ห้า เปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ เพื่อนๆลองลองคูณไปสิหนึ่งจุดได้กำไร หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ คูณหนึ่งร้อยแปดสิบวันสินะครับนะก็ประมาณนั้นแหละอ่าสำหรับผมเดี๋ยวผมก็จะลองคำนวณให้ดูนะครับอ่า หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย อ่าคูณเจ็ดวันเนี่ยก็เป็นเท่าไหร่ก็เจ็ด เจ็ดเหรียญนั่นแหละนะครับนะ ก็ประมาณนั้นแหละ อืม อ่ะเมื่อเสร็จหรือยังครับตอนนี้ลองเข้ามาดู การทำภารกิจ อาจจะใช้เพราะว่าผม อ่าอยู่ที่ทำงานอ่ะเข้ามาแล้วนะครับนี่ เหลืออีกภารกิจเดียวนะครับอ่าผมจะ อ่าทำอีกภารกิจหนึ่งนะครับก็คงจะยังไม่ไม่สามสิบเจ็ดเหรียญนะครับยังยังไม่ขึ้นสามสิบเจ็ดเหรียญแหละ อ่ะขอ ไปพาไปเพื่อนๆไป ทำพร้อมกันเลยเนี่ยกดเข้ามาที่การชำระเครดิตนะครับมาที่ห้องห้องสามสิบห้าเหรียญครับแล้วกดเข้าไปครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่าประมาณนี้ ตัวเลขกลมอย่างเดียวเลยนะ มันไม่มียอดบ้างเลยเนี่ย อ่า เดี๋ยวกดเข้ากดออกสักสองสามสี่ห้ารอบนะครับ อ่า ตัวเลขกลมๆไม่มีปลายๆเลยนะครับ ลองดูนะครับ อ่า
ก็ว่าลืม นะ
อ๋อนะครับเอาเลยครับครับก็ลองดูนะครับ กดเข้าไปดู ต้องกดเข้ากดออกหลายๆรอบนะครับ อ่ะมันไม่ ไม่มันมันไม่มียอดปลายให้เนาะก็อ่ะช่างแม่งเลยนะก็กดไปนะครับ อ่ายืนยันไปอีกครั้งหนึ่งก็ ใส่รหัสไป <coughs> อ่ะโอเคนะครับก็ภารกิจ ครั้งสุดท้ายนะของรอบวันนี้นะสี่ครั้งต่อหนึ่งรอบต่อหนึ่งหนึ่งวันนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้แหละอ่ะได้กำไรอยู่เจ็ด ศูนย์จุดเจ็ดเซนต์นะครับ ศูนย์จุดศูนย์จุดเจ็ด เซนต์นะครับอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้แหละ ความคืบหน้าเพิ่งทำนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูได้นะครับ เนี่ยก็ต้องรอให้ระบบทำดำเนินการตามขั้นตอนระหว่างนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วภารกิจวันนี้นะครับ ก็ ง่ายๆนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ ใช้เพียงแค่ปลายนิ้วมือเองนะครับ เราก็ได้ กำไรผลตอบแทนแล้วนะครับ แบบง่ายๆสบายนะครับ ก็ค่อยทำไปเรื่อยๆนะครับ อ่าโอเคไหมผมน่าจะวันพรุ่งนี้นะครับ ผมว่าวันพรุ่งนี้คงจะ อ่าเพิ่มเป็นอีกเหรียญหนึ่งเลยแหละนะครับนะ อืมก็บวกกับ SME Loans ก็อ่า นั่นแหละครับ ประมาณเกือบร้อยห้าสิบเหรียญนะครับอืมประมาณนั้นแหละ ค่อยๆเติบโตขึ้น เติบโตขึ้นทีเล็กทีน้อยนะครับ <laughs> อ่ะโอเคครับนะ ก็เดี๋ยวยังไงทำภารกิจนี้เสร็จแล้วก็โอเคนะครับ เพื่อนๆก็คงจะรู้นะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าติดตามชมคลิปวิดีโออ่าในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงนี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ